สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอโลนนะครับ ขอโทษที่หายไปนานนะครับ เนื่องจากคอมมีปัญหาเกมหายหมดเลย เลยต้องมานั่งโหลดเล่นใหม่นะครับ อินโทนก็หายนะครับ วันนี้ก็เลยมารีวิวเกม New Super Mario Bros. Version Wii นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะช่างแม่งนะครับ เอาเป็นว่าเกมที่ผมแคสทิ้งเอาไว้อะพวกโพโตสอะไรฮิตไอฮิอะไรวะ แมนฮันนะฮะ จะมีการโหลดมาใหม่เพราะหายหมดเลยนะครับ Windows ล่มไปลงใหม่เกมหายหมดเลย วันนี้ก็เลยต้องทยอยหาโหลดเกมใหม่ก่อนนะครับ วันนี้ผมก็เลยมาให้ดูเป็นของ sample ไปก่อนนะครับ เขาเรียกว่าอะไรวะ Super Mario New Super Mario เกมนี้นะครับ กราฟิกสวยนะครับ หาโหลดเล่นได้นะครับ มันเป็นเวอร์ชันวิวครับ เล่นกับโปรแกรมอะไรวะ อ่านไม่ออกช่างแม่ง ภาพน่ารักมากเลยครับ เย็ดเค เอื้อ <laughs> โดดเหมือนบินเลยว่ะ อืดใช่ไหม ไม่รู้เกมมันเป็นอย่างนี้หรือคอมกูกากวะ โอ้ย แต่ผมยอมรับเลยว่าเกม Mario ภาคนี้กราฟิกสวยนะครับ สวยมาก ท่าก็เยอะนะครับ <laughs> ท่ายากเยอะ เอื้อ <laughs> ใครที่เคยเล่นภาคเก่าแล้วมาเล่นภาคนี้รับรองครับติดใจแน่ อันนี้ผมโหลดเวอร์ชันภาค1มาเล่นนะครับ มันจะมีภาค2อีก แต่ผมชอบภาคนี้ก็เลยโหลดภาคนี้มาก่อน เอามาทดลอง sample ก่อนนะครับ โอ้ จะสังเกตว่าเพลงนี้ก็ยังเป็นเหมือนเวอร์ชันเก่าอยู่นะครับ แต่มีทำนองเปลี่ยนไปนะครับ ไม่ใช่ทำนองในเสียงอะ เสียงเปลี่ยนไปแต่ทำนองเหมือนเดิม ดนตรีเหมือนเดิม เย็ดเค ยิ่งเล่นเวลายิ่งเร็วขึ้นเนี่ย ช่างแม่ง เอาไม่ถึงแล้วไปพอ ตึ๊ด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  พวกเห็ดพวกเต่าอะไรน่ารักหมดเลยนะ กระโดดได้ด้วย <laughs> ชอบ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 น่ารักดี ติด <laughs> โอ้ย กราฟิกสวยนะครับ ให้ ถ้าเคยเล่นภาคเก่าแล้วมาเล่นภาคเนี้ย จะรู้สึกว่ากราฟิกสวยมากเลยนะครับ ถ้าดาวนี่ ให้มีอยู่5ดาวนะให้4ดาวนะครับ ถ้าไม่ติดปัญหาเรื่องคอมกูแหลกนะครับ <laughs> โอ้ย มันเป็นที่เกมหรือเป็นที่คอมก็ไม่รู้อะเฮ้ย วิ่งได้ด้วย ใช่ป่าวะ เฮ้ย ภาคนี้แม่งมีระบบสไลด์นะครับ อย่างเงี้ย ดู เรากระโดดไปเกาะแค่ตรงนี้ มันก็จะสไลด์ลงมา แต่ถ้าสมมุติเรากระโดดติดนี่แล้วกดกระโดด2ครั้ง มันก็จะ ถีบตัวเองออกมานะครับ วิ่งได้ด้วยใช่ไหมเนี่ย เออว่ะเจ๋งเจ๋งเจ๋งเออเหี้ย เฮ้ย นี่อะท่ายาก <laughs> อันนี้ผมชอบ อันนี้ผมชอบ ไออันเนี้ยผมชอบ ไอเทม เนี่ย ชอบมากเลย น่ารักดี <laughs> ลุง Mario ใส่ชุดวอร์ม ว้าว Mario น่ารักอะ <laughs> ดูท่าลงไว้ โอ้สังเกตว่าใบพัดหมุนนะครับ เมฆมันก็จะจางลงนะครับ จะ <laughs> ลงก็เตี้ยวขาแม่งไปถึง <laughs> ดูตอนลงเว้ย ตอนลงอะ <laughs> เย็ดเค เย็ดเค อ๋อจำได้แล้ว คลิปนี้ผมจะให้ดูเป็นแบบออเดิร์ฟก่อนครับ ก่อนที่คลิปจริงจะลง <laughs> โอ้ยกว่าจะจำได้คำศัพท์แต่ละคำแม่งช่างยากนักวะ เออได้แล้ว เป็นออเดิร์ฟนะ อะไรวะ อ๋อกดผิด <laughs> โอ้ จะสังเกตได้ว่าบางฉากนะฮะ เอ้ย กดผิด จะสังเกตได้ว่าบางครั้งนะมันจะมีสัญลักษณ์เหมือนรูปรีโมทนะ ไม่ต้องแปลกใจครับ กูโหลดเกมวิวมาเล่นก็บอกไปแล้วนะครับ ดูท่าลงก็โคตรน่ารักอะ Super Mario ตืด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 เต่าเต้น โอ้ยจะบ้าตาย ขำ จะขำไงละเต่าเต้น อี สุขความว่างๆอันไกลโพ้นน่ะนะ เสียงเหมือน อะไรกับปืนเลเซอร์ หลายคนมีปัญหากับเวอร์ชันเก่านะครับที่ อยากได้คะแนนธงเยอะๆนะครับแต่ทำไม่ได้สักทีนะครับ เวอร์ชันนี้ไม่ใช่ปัญหาครับ นี่ท่านจะอยู่ตรงไหนนะครับอยู่ปลายโคนหรืออยู่ต้นโคนนะครับ ท่านสามารถนะครับ เดี๋ยว นี่ขึ้นไปตรงนี้ก่อน ปุ๊บ ปุ๊บ ท่านสามารถนะครับ ขึ้นไปครับ <coughs> 1 อัพครับเป็น7ชีวิต มีระบบวิ่งด้วยเพิ่งรู้นะครับ โอ้ยเจ๋มาสิกาย <laughs> เฮ้ยตาลุงโคตรน่ารักอ่ะ โอ้ยร้อน เฮีย ทางใหม่ฮะ โคตรรำคาญเลยตอนโหลดทางใหม่เนี่ยนานชิบหาย คราวที่แล้วเล่นไว้ก็ลืมโหลดไอ้เซฟไว้นะครับก็เลยมีปัญหาเล็กน้อย เอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว Let's go Let's go มึงออกเสียง Let's go โคตรน่ารักเลยคุณลุง คือ Mario โอ้เย้เค เอาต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 า ตา ตา เอาตืดตืดตืด โอ้ยโอ้ย เย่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  ปัก ปัก กูอยากได้ตัวเก่ากูกลับมามากกว่า โอ้ยชุดนี้ก็ น่ารักอีกแบบอะแดงฟ้า ขึ้นรุ่ง Mario 8อัพอะชีวิต8แล้ว ยังไม่ตายเลย ตืดตืดตืด โดดไม่ถึงอีกนิดเดียว เฮ้ยเหี้ย เย่ สวัสดีไก ดูท่าวิ่งเว้ยท่าเดินก็โคตรน่ารักเลย เอ้ยกดลืมกระโดดลืมกระโดดลืมกระโดด พอใครเล่นว่าเก่านะครับจะเจอไอ้ตัวนี้บ่อยในตอนที่ เล่นกัน2คนนะครับ ใครจำได้นะครับจะรู้ดีว่ามันคืออะไรนะครับ บัม สะใจชาวล็อก ใครที่เคยเล่นโหมดไอ้แบบที่ เล่นกัน2คนแล้วก็มีไอ้ตัวนั้นออกมาด้านข้างนะ2ตัวอะไรประมาณเนี้ย นึกว่าไม่ออกหาดูเองครับ <laughs> กูขี้เกียจหาลิงก์ให้ดู เอออย่าเพิ่งหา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  อย่าเพิ่งหาอย่าเพิ่งหาอย่าเพิ่งหาอย่าเพิ่งโอ้โห ไอเต่าเวนไอเต่าชั่วเอ้ย โอ้โห โอ้ยเกือบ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  เอ้ยเฮ้ยเอาไปกินอีก แตกไปซะ ขึ้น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  ตุ่มโอ้ยเจ็บดากไปเนี่ย <laughs> กระแทกซะแรงเลยลุง <laughs> ดูเขาเต้นดูเขาเต้น เอาไปกิน กระจุยกระจายเลยทีเดียวนะน้องๆนะ ไอ้ตรงนี้ผมก็ยังไม่ผ่านสักทีนะเพราะไม่รู้ปัญหาเยอะนะครับ ไอ้ข้างหน้าเนี้ยคือก็ไม่รู้จะไปยังไง โอ้ย ไม่ใช่อันนี้นะ เดี๋ยว อันเนี้ยนะครับ คือมันยากมากเลยอันเนี้ย เห็นนะ คือ มันอยู่ในปุ่มเดียวกัน คือไอ้ตรงนี้ก็ไม่ผ่านสักทีนะครับ โอ้ยแสบเจ็บหูเจ็บหูไอ้ตรงนี้ไม่ผ่านช่างแม่งมันนะครับ จริงๆเฮ้ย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 ชิบหายแล้วโอ้โห จะมีปัญหาไอ้ตรงเนี้ยเจ็บแก้วหูมากเลย เย็ดเข้ ไว้ให้ไกลเลยตรงนี้เหมือนจะมีไฟเป็นปัญหานะครับ เดี๋ยว ตรงนี้ไฟมีปัญหานะอ๋อ ไฟเกมมีปัญหานะแสบแก้วหูมากเลยอ้าววิ่ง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  วิ่งสู่ความเวิ้งว้างไกลโพ้น เฮ้ย โอ้ยเกือบไป อ๋อโอ้ยเสียงไมค์อ่ะโอ้ยเจ็บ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  อ่า ก็ถ้ามีเกมวิวมาอย่างนี้นะครับ ก็ เป็นไปได้นะครับจูออนมาแน่นอนนะฮะ โหลดมาแล้วนะครับแต่ยังหาคนเล่นด้วยไม่ได้นะครับ รับรองครับท่านได้ดูจูออนกันแน่ๆหาเพื่อนนั่งหลอนด้วยคน <laughs> เมื่อกี้ลองเล่นคนเดียวแล้วโคตรน่ากลัวเลย เย้ โอ้ยแสบเก้าหูอ่ะ เกือบเกือบ อย่างนี้นะครับ โอ้ยแสบแก้วหูเอ้ยเบาแล้วเบาแล้วเออดีมาก เออ แล้วกูจะไปอ๋อนี่นี่นี่ไปทางนี้นะครับ เดี๋ยว เรือใบไวกิ้ง เย้เค Mario เฮ้ยเหรียญล่องหน เหรียญแม่งไม่ได้ล่องหนหรอกกูว่าเป็นที่เกมกูเน่าแน่เลยวะ Mario เสียงตีแล้ว <laughs> โอ้ย เดี๋ยวนะ เอาแล้วเสียงตีแล้ว งานแล้ว เน่าแล้วเน่าแล้วเสียงตีแล้ว เอาไงวะเนี่ย เสน่ห์ช็อตวะ โอ้ เสียงตีแล้วรีบๆจบด่านดีกว่าโอ้ยไม่ไหวไม่ไหว เอาแล้วฮะด่านนี้กูจะผ่านยังไงวะเนี่ย ไม่เราไม่ต้องการนะไปแล้ว เสียงตีกันใหญ่เลยอะ ก็ยังมีเสียงอืดๆอยู่นะ โอ้ ช่างแม่งอะอัพอัพเอิบเอิบกูไม่สนใจละไปละ เอาแค่นี้ก็พอ เราไม่น่าเอาดอกเอาลุงไอ้นั่นดีกว่าเนาะข้างหลัง เสียงเกมไปเลยอะ Mario ไก <laughs> ทำไมลุงจะหล่อวะเนี่ย เท่วะ เสียงมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมเนี่ย เสียงเพลงหายเนี่ยจะเห็นได้ อ้าวมีหลายทางไปทางนู้นก่อนละกันนะ เสียงอืดๆเนี่ย Let's go <laughs> สำเนียงลุงก็เท่ Let's go ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอ้ยอ้าวอะไรวะเล่นไงวะเนี่ย เหมือนเกมเปิดป้ายเลยวะ เย็ดเค ดาวนะ อาชีพเมนเนี่ยได้เห็ด อาชีพเมนอะไรวะกูอีกเนี่ยโอ้ยเบอร์แล้วกู ได้ไฟเย็นนะ อ่ะทุบปิด ไฟเย็นนะ แล้วอันนี้จะเรียกไฟอะไรไฟร้อนแล้วกันนะ เย็ดเค จบเลย ได้2อันเอง โอ้โหเยอะแยะไปทำไมกูหาไม่เจอวะ เยอะแยะตะแปะเล่นนมเนี่ย <laughs> คลิปนี้ก็เรื่อยๆเนี่ย จนกว่ากูจะเบื่อนะครับ เนี่ยฮะเนี่ยเก็บเนี่ยนะกูไปแล้วสมองกู ตืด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  เสียงมันก็ยังจะเน่าๆอยู่อะ อีกด่านหนึ่งแล้วกันนะเสียงเน่า ไม่ช็อตหรือเสียงอะไรไม่รู้อืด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 เสียงเกมนะ ตึดตึดตึด ชบ เสร็จโกมงเลย ตึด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 ว้าย เอ็มก็ไม่ได้แดกกูเหมือนกันแหละ เฮ้ย <laughs> ล้มเลย ล้มไปเลยเยอะแยะตะแปะเล่นนมอะ อะไรเนี่ยอยู่ดีๆกูก็เงียบแล้วพูดอะไรของกูเนี่ย อ่าอ่าอ่าลุงเขาจะหล่อไปไหนวะเนี่ยดูท่ากระโดดดิ อะไรวะ ท่า อ่า ท่ากระโดดเงียบตกเพลงเงียบเองอะไรวะ เพลงอะไรดีวะถ้ากระโดดลงน่ารักดี เอาเพลงอะไรดี เสียงอืดหน่อยแล้ว อ้าวเฮีย เออ เอาเพลงอะไรดีวะถ้ากระโดดลงก็น่ารักดีเย็ดเค ไข่ในโดเสาร์ เออเย่ อูเบบีเย่ เท่ว่ะ โอ้ยูจีเอาไม่ใช่ชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้ ยูจิเหรอ ใช่ปะเออไม่รู้นะแต่น่ารักดีอะนะ อืมอร่อยนะ มีอย่างงี้ด้วยนะ <laughs> โคตรเท่อะ โคตรน่ารักอะเดี๋ยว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 เอาไปเอาไป เดี๋ยวทำไงวะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ทำไงวะน่ารักดี เดี๋ยว ทำไม่เป็นเหรอ <laughs> โอ้ย มีงี้ด้วย โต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  แดกแม่ง <laughs> น่ารักอ่ะ วิ่ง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 ไม่ได้ เออวิ่งละวิ่งละ แดกแม่ง แดกแม่งแดกแม่ง แดกแม่ง แดกแม่ง เฮ้ย เฮ้ยเย่เกือบไปนั้น Mario จัง เอาไม่ใช่ กูเบลอร์แล้วกูพูดเร็วกว่ากูเนี่ย โอ้แต่ความน่ารัก หน้ายังกับหนูแฮมสเตอร์ตอนแดกไอ้นั่น บินได้ด้วย ตัวปลาคอนเฮ้ยตัวสี มันคืออะไรวะ ไม่รู้นะ แล้วตัวนี้จะเอาไงดีเนี่ย มีงี้ด้วย โคตรน่ารักอ่ะ ถ้าใครเคยดูไอ้เนี่ยการ์ตูน Mario นะครับ จะรู้ว่า แม่งสามารถแดกไอ้นี่ได้ แต่ผมไม่รู้ว่าเวอร์ชันเกมมันจะแดกได้ไหม ท้องอีกแล้วเหรอ มีไข่อะ เย้เท่เท่เท่เอาดิ เอาสิ แดกแม่ง แม่กูว่าแล้วนะ นะครับเอ๊ะว่าแล้วนะครับ นะครับ โอ้ยคนน่ารักเลย ไม่รู้พูดกี่คำเลยคำว่าน่ารักเนี่ย โย่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสูงสูงไปสูงไป ลงลงก่อนลงก่อน โอ้โหโคตรเท่อะโอ้โหนึกว่าสกายไรเดอร์ นี่ นี่ฮะลุง Mario ต้องเหมาะสำหรับเพลงนี้ครับ เธอว่าไกลเธอว่าไม่ เฮ้ยยังร้องไม่ได้ เสียงสูงไว้ เฮ็ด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  ลุง Mario นะท้องฟ้ากว้างไกลเธอว่าไหม ไม่รู้ฉันกลัวเมฆก้อนใหญ่ <laughs> เสียงไม่ถึงนะ เฮ้ยพ่นไฟด้วยแหละแดกแม่ง โอ้ ใหญ่กว่าเก่าอีก เย้ แดกแม่ง เอ้ย Are you ready? เจติเม แดกแม่ง <laughs> โอ้โหกอซิล่าโคตรเหมือนอะ ชะ โอ้ ยืนตรงนี้นะเดี๋ยวฉันมานะยูจีน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เด็กแม่ง <laughs> อร่อยแยะ ทำไมกูชอบเรียกยูจีนวะไม่รู้เป็นหาอะไรอะ เอ้ยเสียงเสียงเสียงเดี๋ยว เฮ้ย เสียงเป็นไรวะ เฮ้ย เย็ดเคงานเข้างานเข้าไอ้ Mario ไปไหนอะยูจิน มึง ทำไมยูจินหนีกู ทำไมกูชอบเรียกยูจินนะวะ แดกไปซะ เฮ้ยกลัวด่านเดียวแม่งเล่นโคตรนานเลยวะ โอ้ย เล่นกี่นาทีแล้วเนี่ย อ๋อจบสักทีนะ ถ้าลงมาอย่างกับจะติอะ ใครอยากได้นะ description ด้านล่างนะเกมนี้แต่ต้องเล่นกับโปรแกรมอะไร เดี๋ยวผมให้ชื่อโปรแกรมไปด้วยนะครับ เอ้ยไม่ต้องก็ได้นะเพราะ เว็บที่ผมให้ไปมันจะมีโปรแกรมเล่นด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอจากลาเพียงเท่านี้นะครับสู่ความเบื้องว้างอันไกลโพ้นไปละ Mario ไปนอนละบายบายสวัสดีครับ